โอเคครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับเอาวันนี้ก็จะเป็นมังกรฟ้าเนาะ โอเค ก็วันนี้จะเป็นมังกรฟ้านะครับ วันจันทร์จะเป็นอิซาเบลล่านะครับ วันสุดท้ายจะเป็นเกลลิดัสนะครับ เดี๋ยวที่เหลือ request มานะครับเดี๋ยวผมทำให้นะก็อย่าได้เลยเพิ่มนะครับ เดี๋ยวมันจะเหลืออีกหนึ่งอันก็คือ เอ่อสงครามประจันหน้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะ มังกรตัวที่สามนะครับมังกรฟ้านะตัวนี้นะครับสามารถทำให้เราติดแข็งได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้านแข็งไปสามตัวนะ คือเมย์ครับ หมาไม่ต้านครับต้านยูรินะ อารากอนครับอารากอนมีความสามารถในการเอาเวทนะครับเพิ่มได้เป็นหนึ่งเป้านะครับใช้ตัวนี้ก็ได้ นะครับหรือจะใช้ลีน่า buff cri กับกดเอาเวทเพื่อ buff cri damage ก็ได้นะแต่เมย์มีก็คงไม่ต้องเป็นนะนะ โอเคผมใช้ทีมประมาณนี้นะครับ เมย์ของเดิมๆครับ ตัวอื่นของ พี พี เลยนะครับ แต่แต่โคนนี่หน่อยหนักหน่อยไม่ใส่นะครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยฮะ เปิดมานะครับเหมือนดันปกตินะครับลดเกาะแล้วก็บัฟไปก่อนนะครับ อ่าตัวนี้มีลดกายภาพนะครับไม่ใช่ลดกายภาพลดเวทนะครับตัวนี้ แล้วก็มีความสามารถเร่งเธอเหมือนตัวที่แล้วแต่เขาไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับเรานะ
ลูกไฟวิญญาณแห่งจิ้งจอกเอ๋ย จงลอยละล่องใต้แสงจันทร์
โอเคฮะเอาเวกเมย์มานะ เดี๋ยวบัฟมาให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ
ษาอย่างดี
ใส่เลยนะ
มันนี่สิ
กดเอาเวกไปครับ
ถึงเวลาล่าเหยื่อแล้ว
อ่าแล้วว่างๆกดบัฟแล้วก็นะเพราะเพราะว่าเอาเวกอะไรก็นะครับมีความสามารถการเพิ่มได้เป็นหนึ่งป้าถาวรนะ พวกนั้นแข่งไปไม่เป็นไรฮะ
บินไปเลยไหม ระเบิดต้มเลย
ปาล์มฮะเจ็ดล้านครับ
ก๊อกก๊อก
ลดคูลดาวไปครับ เคาะไปอีกทีฮะ ลดแข่งมาแล้วฮะ
เทพชอบคุณจังเลยฉันน่ะจะปกป้องคุณเอง
ยิงไปฮะล้านหนึ่งนะไม่คลีครับ แคนเซิลเดี๋ยวกดอันนี้ก่อนฮะ กดเอาไว้อารากอนไปก่อนนะ
จดหมาย ษาอย่างดีค่ะ
แล้วก็กดเอาไว้ยูริได้เลยครับเพราะว่าเอาไว้ยูรินะครับสามารถ buff damage ธาตุไฟนะครับ ธาตุมืดแล้วก็ เวทได้นะครับ เดี๋ยวเพิ่งก่อนจะไป cancel ของยูรีนะ เพราะมันจองได้แค่สาม skill นะ
เจ้านายแกออกคำสั่งแล้ว ฉีกให้เป็นชิ้นๆเลย
โอเคฮะ buff ให้เต็มที่ครับ เอาเวกไปครับ เจ้าช็อตนี้นะ เดี๋ยว buff เต็มสูบแล้วนะ นี่บล็อกกับเก้า เก้าล้านนะ โอเคดู buff มันหัวมังกรเลยนะ โต้ไปครับ ถ้าเกิดมีตีสองครั้งจะแรงกว่าผมนะ ผมไม่ได้ทำนะ เอาเวไปครับ
ตามหาความรัก ลุยกันเลย
เอาบล็อกฮะ ถ้าเกิดมี เอ่อ เป็นตัวของ เอ่อ ตีสองครั้งนะครับ
จดหมาย
จะมีผลกับ เอ บี เอ ทำให้แรงขึ้นเลยนะ เพราะว่ามันจะปา เอ บี เอ ทีละสองฮิตนะ ถ้าทำจะแรงกว่าผมแน่นอน รวมถึงตีมังกรชั้นเก้าเลยนะ แล้วก็พายุก็มีส่วนนะครับ
บินไปเลยไหม
ปาไปครับ สิบสี่ล้านครับ โอเคจบเนาะ ตัวนี้ไม่ค่อย ถือว่าไม่ค่อยยากแล้วกันนะครับ
นี่แหละการล่าจงแหลกเป็นชิ้นซะ
บล็อกกระต่ายฮะช็อตนี้
ชายหนุ่มสุดเท่ ชอบคุณจังเลย
จบที่ประมาณสามนาทีนะ
จะปกป้องคุณเองค่ะ
เรียบร้อยครับ โอเค จบนะครับสำหรับถ้ำมังกร ตัวสีฟ้านี้นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ จะให้ทำอะไร คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวทำให้นะครับ โอเค บ๊ายบายฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ